สำหรับในพื้นที่ดอนนะครับ ส่วนใหญ่พื้นที่ดอนเนี่ยมักจะมีการปลูกพืชล้มลุก ในระซึ่งมีการไถพรวนในระดับตื้นมาก่อน การปลูกพืชใน ล้มลุกเนี่ยถ้าก็มีการไถพรวนในระดับตื้น สองถึงสาม ฤดูขึ้นไปเนี่ยมันจะมีตัวส่วนของตัวดินดานตัวนี้เกิดขึ้น แนะนำก่อนเลยนะครับว่า หาไถกำจัดดินดานตรงนี้ก่อน นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวไถสิ่วนะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ตัวไถบุกเบิกตีดินให้แตกร่วน เสร็จแล้วก็พรวน ให้มีขนาดเล็ก ซึ่งอาจจะใช้เป็น เป็นผานเจ็ดหรือผานสิบสี่ก็ได้ นะแต่ถ้ามันเล็กพอแล้วก็ใช้ตัว ไถจอบหมุนตัวโรตารี่ตีตีเลยนะครับ แต่ทำช่วงแรกการไถเนี่ยคงต้องใช้ตัวผานสามหรือผานสี่ นะซึ่งจานมันจะใหญ่นะครับตีตีดินให้แตกแตกเล็กได้ ก่อนที่จะขึ้นแปลงปลูกเป็นระบบลูกฟูก นั้นในสภาพในพื้นที่ลุ่ม นะครับ ตัวแปลงตัวนั้นมันก็คือเหมือนกับลูกฟูกเพียงแต่ไม่ขังน้ำมาตกในพื้นที่ดอน พื้นที่ดอนระดับน้ำใต้ดินเนี่ยมันลึกอยู่แล้ว นะครับเพราะระดับน้ำใต้ดินมันลึกเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องมีน้ำขัง นะครับ แต่ต้องระบายน้ำให้ทันนะครับ